พี่บัวขาวครับพี่พอดีผมอยากเป็นลูกศิษย์พี่อะครับพี่ต้องทำยังไงครับพี่
เอ็งต้องไปฝึกหมัดของแกให้มีพลังมากกว่านี้ถึงข้าจะรับเป็นลูกศิษย์
ได้เลยครับพี่รับทราบครับพี่จะไปฝึกมาเดี๋ยวนี้เลยครับโอเคนะฮะวันนี้เราก็ได้รับภารกิจมาจากพี่บัวขาวมาซ้อมหมัดตัวเองให้แข็งแกร่งในแมปที่มีชื่อว่า
Punchball Simulator
โอเคอันดับแรกเราต้องไปต่อยก่อนใช่ไหมต่อยหนึ่งสองสามเอ้ยไม่เราต้องไปฝึกก่อนมาฝึกตรงนี้เลยครับต่อยไปนี่เราก็จะได้ค่าพลังเพิ่มมาทีละนิดทีละนิดน้อยมากต่ำเตี้ยเลียดินมากทุกคน <laughs> ฝึกแบบอัตโนมัติกดสิอ๋อมีแบบ auto สำหรับคนขี้เกียจนะฮะไม่เราไม่ขี้เกียจเราเด็กดีไม่ต่อยไปต่อยไปโอ้โหรู้สึกว่าเราจะอยู่คนเดียวเอ้ยไม่เราอยู่กับผู้เล่นใหม่ใช่ผมก็ผู้เล่นใหม่เหมือนกันต่อยไปอุ้ยทีเดียวพังเลยอือหืออือหือบอกเลยโคตรแรงนี่มีจะมีใครเก่งกว่าเราปะ ต่อยไปนี่โอ้นี่เจ็ดร้อยนะตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดสิบค่อยๆต่อยไปละกันเออไม่เป็นไรหรอกปึ๊บปึ๊บเอ้ยหรือว่าเราต้องใส่ถุงมือก่อน มีต้องซึงต้องซื้อนะฮะอันนี้เป็นขายแบบ Robux แล้วก็ขายเป็นมัดกล้ามเนื้อของเรา ผมขอเรียกว่ามัดกล้ามเนื้อละกันนะฮะอ่าแล้วก็น่าจะมีนี่นี่มีความเร็วสิบอ่ายี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเออว่ากันไปถ้าเราชนะเราน่าจะได้ถ้วยหนึ่งอันนะนี่เพราะว่ามันมีชนะได้ถ้วยโอเคโอ้โหเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวขอไปฝึก skill แป๊บโอ้ยวันนี้เพื่อนขอฝึกด้วยคนดีไม่ต่อยต่อยต่อยเพื่อนเราต่อยเพื่อนเราแล้วก็มีด่านต่อไปเรื่อยๆนะผมอ่าด่านนี้เสร็จแล้วก็ด่านนู้นด่านนี้เรื่อยๆเราจะผ่านไปได้ยังไงน่าจะต้องใช้ถ้วยรางวัลสิบอันนะฮะโอเคไปฝึกกันต่อนี่เรามากับเพื่อนเราเฮ้ยเพื่อนอย่ามาแย่งกันต่อยดิ มาดิมาแข่งกับเพื่อนครับทุกคนใครจะเสร็จก่อนโอ้ยเร็วจังอะเพื่อนนะแข็งแกร่งมากโอเคชนะได้ถ้วยรางวัลมาสวยแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอซื้อถุงมือก่อนนะอ่าอันนี้ละกันนี่เพิ่มความแรงในการต่อยโอ้ถุงมือสีแดงด้วยมาดินี่พี่บัวขาวบอกพี่ซอบซอบเฮ้ยมีแบบสุ่มดวงสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงโชคคืออะไรอ่ะ ต้องซื้อโชคโอ้โหไม่ไม่ไม่มีเงินครับเราลองสุ่มไข่สิมันใช้หนึ่งทองคำโอเคสุ่มไปหนึ่งอัน ได้อะไรดีเปล่าเฮ้ย
มูซี่
อุ้ยน้องน่ารักเชียร์น่ารักมากอะตามตูดเราติดๆนะฮะ ปึ๊บโอเคได้อีกหนึ่งถ้วยรางวัลมาแล้วครับทุกคนถ้วยใบที่สามเอ้ยใบที่สอง ต่อยไปต่อยไปโอ้โหนี่เรามีค่าพลังสามร้อยแปดสิบต่อยอย่างไวอะอึ๊บนี่แป๊บเดียวเองแตกหมดแตกหมดแล้วครับ แตกไปนี่ได้มาอีกหนึ่งถ้วยเย่ไปสุ่มเล่นดีไหมหรือว่ารอตรงนี้แล้วก็มีกาชาห้าถ้วยนะครับผมแล้วก็เครื่องทองคืออะไรอะเครื่องทองแหวนเพชรเหรอเออคืออะไรคืออะไรอะสุ่มกาชาเหรอ อ๋อคืออะไรวะเพิ่มถาวรฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าได้ครับยืนยันเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันมีแบบต่อยอัตโนมัติด้วยนี่กดไปมันจะไปต่อยให้เราเองโดยที่เราแบบไม่ต้องทำอะไรครับนั่งอย่างเดียวพอดีนะเออเอาเรื่องอยู่สำหรับคนขี้เกียจแต่ไม่ใช่ผมครับปิดไว้คืนต่อยเองดีกว่านะฮะไปอันสุดท้าย let's go เปิดอย่างอันแน่เปิดให้แล้ว โอ้โหสามพันเริ่มมาก็สามพันเลยโอ้ my god โอ้โหเราไม่มีแรงต่อยละอือหือเห็นละท้อสามพันเดี๋ยวเราขอฝึกแป๊บผมรู้สึกว่าถุงมือตอนเนี้ยมันรู้สึกมันจะเก่าละเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนถุงมือใหม่ดีกว่าเอาถุงมือโอ้โหห้าพันเลยเอาพันหนึ่งก็ได้สีเขียวซื้อมาโอ้โหหายไปกับตาหนึ่งพันถุงมือไม่ใช่ถุงมือนะเป็นกล้ามแขนโอเคไปฝึกต่อ รอบนี้เราพร้อมแล้วต่อยโอ้โหต่อยอย่างไว ต่อยโคตรไวตับตับตับอย่างไวสิบเหรียญทองรออยู่เด้อจ้ะกด auto แม่งโอ้ไม่ใช่นี่กดผิดกดผิดอ่ากดนี้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่เรามองเห็นเส้นชัยละ โอเคสิบเหรียญตึงๆ let's go let's go ไปไปด่านต่อไปครับไบโลนโอเคด่านต่อไปฝึกซ้อมเวลสามกันแล้วนะจ๊ะเฮ้ยกาชาห้าสิบโอเคลองสุ่มดูหนึ่งอันพอได้อะไร โอ้ เกลือกูสุ่มได้เกลือตลอดแล้วก็หมุนอ๋อหมุนอ่ะหมุนไปหนึ่งทีหมุนได้เจ็ดครั้งนะอันนี้ผมลืมหมุนไปเลยอะน้ำยาสิบนาทีคุณชนะอะไรอะไม่รู้อ่านไม่เป็นอ่านไม่ออกสุ่มอีกครั้งได้ถ้วยรางวัลโอ้ กูรวยกูรวยไปดีกว่ากูรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้วนี่เรามาถึงด่านสุดท้ายอ่ะมีอีกเยอะเลยโอ้โหอยู่ดีก็รวยแบบเหมือนถูกหวยครับดวงแม่งโคตรดีเลยอะได้อะไรอะไร เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออแม่งไม่ใช่แม่งไม่ต้องนั่งฟงนั่งฟาร์มแล้วชาตินี้แม่งกูหมุนเอาอย่างเดียวพอได้หมัดอีกดิหมัดโอ้โห แม่งไม่ต้องฟาร์มแล้วชาตินี้หมุนอย่างเดียวครับ <laughs> ได้หมัดแน่ทรงนี้เอ้ยไม่ไม่ถ้วยโอ้โหได้หมัดโอเคหมุนอีกทีนึงนะฮะได้ถ้วยเจ็ดขี้ได้หมัดแน่นอนทรงนี้ เฮ้ยโอ้ my god ตอนนี้หมัดเรามีหนึ่งแสนกว่าแล้วเราซื้อถุงมือใหม่ดีกว่าไหนๆเราก็มีแสนหนึ่งละอุ้ยแต่ถ้าผมซื้อไปผมต้องฟาร์มใหม่นะต้องฟาร์มใหม่เลยนะคิดดีๆนะลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ละกันห้าหมื่นครับผมไป โอ้โหลองต่อยดูดิ เฮ้ยต่อยเร็วขึ้นว่ะเอ้ยเอาว่ะต่อยเร็วขึ้นนะต่อยเร็วขึ้นแต่อีกนานนะกว่าเราจะไปถึงเส้นชัยผมขอขอไปฝึกก่อนขอไปฝึกกับพี่กามทองคนนี้ก่อนผมมีเหรียญทองขนาดนี้ผมว่าผมไม่ต้องฟงไม่ต้องฟาร์มละไม่ใช่เหรียญทองเป็นถ้วยรางวัลผมไม่ต้องฟงไม่ต้องฟาร์มละผมไปได้ทุก map ปะเนี่ยเยอะขนาดนี้แล้วโอเคไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับการมาเป็นลูกศิษย์บัวขาวนี่พี่บัวขาวของเราไม่อันนี้พี่บัวน้ำตาล <laughs> ชื่อโคตรเท่โอเคไว้ประมาณนี้ละกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะทุกคนผมขอแค่สองไลค์พอโอเคไปละบ๊ายบาย